แซ่บบ่ล่ะป๊าดเปียกก็แซ่บบ่
แซ่บไอ้เนี่ยแซ่บ
โอ้ลุยลุยลุยเลย
เดี๋ยวพักเดี๋ยวแซ่บ
บักหลากินกับหยังน่ะ โอ้
เดี๋ยวลาบอ่ะ
ปั่นเขาแล้วบัดอ่ะ
น้ำ
เอาจำน้ำแล้วบัดอ่ะ
มันกินแบบนี้นะ
โอ้แซ่บบ่ล่ะ สุดยอดเล่นบ่
สดอย่างเดียวเนี่ย
กินเก่งด้วยนะคนน่ะ บักหลาว่าเผ็ดเด้อ
มาดูเรื่องน่ะเผ็ดว่าเผ็ดกินมันให้คันมันเผ็ดอ่ะ มันนี่ให้แล้ว
สาธุสาธุ เออสาธุสาธุ
โอ้ยมันแซ่บว่ะ
แซ่บเด้อน่ะ
มันตีมือนะ มันหุ่นดีกล้ามดีนะ
บ่จะบ่ให้บ่
โอ้ยนั่นแหละเนาะ
แม่นบ่ตัวยาเคยให้บ่
บ่เคยให้
ยาบ่เคยให้อยู่
เบียร์ซื้อดิ
บ่ได้เบียร์ได้ยังน่ะ ฝึกตีมวยมา ไอ้กี้กูตีกับบักเขียวสดบ้านหนองแวงเนาะ
กูกับไผแล้วนะ
กูกับมึง มึงกับกูเสีย กูตีกับบักเขียวเนาะบักเขียวบ่กล้าตี
เขียวสดเนี่ย
เออ
น้องโตเนี่ย
เออน้องเขาไอ้ไหมเนี่ย
แซ่บบ่ล่ะ
พี่เกมให้บ่ครับบ่ครับพี่เกมไว้ให้นะพี่เกม
ไป เขาบอกก้อน บ้านหนองแวงโอ้นักมวยหลายแล้วบ้านหนองแวง โอ้ว่าตีเราบอกก้อนน่ะบักเขียวว่าตีเราเว้ย โอ้กูมันหุ่นให้นะสมถ้ามึงกูรอคอแทงเขา3 บาทกินนมปองแล้วเนาะ
เออ
เขาเขียวกล้าตีแล้วกูกล้ากันกู
กินฮอดบักหอยตัวไหนบ่
วางทันทีเด้อนี่เกิดกูกินเอง
กินเลยไม่ได้ว่าดอกกันแล้วกินเนาะ
เดี๋ยว เด็ดบ่
บ่แล้ว
แซ่บบ่ล่ะ
ไปนอนนะ
แซ่บบ่
ขายบ่น่ะ
สุดยอดบ่
บ่
บ่พอขายกินรถ
เดี๋ยวเขาแล้วน่ะ
โอ้
จำซื้อมันจำ
เขาฟาดอยู่พุ่นโอ้ข้านี่นะ
ไปนอนไหนติ
ไปนอนเด้อเขาอยู่
นอนน้ำกัน
เขาอยู่ข้างทาง
โอ้แซ่บแท้ เผ็ดปานใดก็กินได้เด้บักหล่า
บ่ได้วะ
เออแบบนี้
เนี่ย
ตัวผมมัน
ผู้ใดอะ
มันครับ
ไปรถเขาไปแล้วเขาคือเจ้า
เขาไปด้วยไม่เขา
รถมันเกี่ยวเขาสิ
ยำกระดูกฉันกูได้เหมือนกัน
แล้วมึงจับแล้ว
โอ้
ยังบ่ได้ เฮ็ดยังบ่เนี่ย
เอาผมบรรยากาศครับเอาเข้าขึ้นเล้ามื้อนะ
เฮ้ยนั่นมา
เอาเข้าขึ้นเล้าอีสานบ้านห้วยหว้า ไอ้เซียนรถ ก็เลยมีการกินข้าวกันครับยามมื้อแลง
มาแต่นั้นสิ เอาไปที่ไหนก็ได้เนี่ยนุ้ย ที่บ่มีรถไป
เดี๋ยวว่ามันก็ฟันให้หัวดิ แต่หูผู้ใดเลยมันที่นี่เนี่ยที่เนี่ย
กันยามแลงครับ
โอ้โหนี่เลย
ลมหนาวพัดบีบีแล้ว
บอกกูเติมน้ำมันลูกมีน้ำมันเนาะ
โอ้ก็กินแล้วก็นี่แล้ว
แล้วกิน
โอ้ต้องพูดว่า
เขาขึ้นเล้ามื้อนี้สีเขา เรียบร้อยแล้ว
มีน้ำมันเนาะ
บ่ได้เบิ่งยามสีเขาครับผม
ไม่เติมน้ำกูแล้วบ้าน
ติดภารกิจ นะครับอีสานบ้านเราอบอุ่นเลย สีข้าวสีน้ำกับสีซอยกันครับผมหาแห้งกันไปสี
เปิดอะไรทุกตัวเนาะ
โอ้ย เปิดมาได้วะ
ตาตามเลย
รอไป
ผมจะขึ้นเวลาเท่านั้นเด้อเนี่ยต้องโทรแบบนี้
เออ
มันต้องคอยอยู่จัดเวลาได้
เออมันตกดิงมเลยงมเลย
เอ้าจีจ่าติ
งมเลยงม
โอ้จีจ่าเบิ่งกัน
มันก็จัดเวลาถือว่า จะพร้อมปั๊บแป๊บ
กิจการยามมื้อแลงครับผม กินข้าวยามมื้อแลง
เอา
อันนี้แก้วคนนี้คือคนแดงมันอยู่เนี่ย
แบกรถนะสม แบกเท่าละ3 ถุงก็ได้ที่สมถ้ามีผู้ยกไปบ้านผมไม่เยอะ
เอ็ดเจนเมื่อไหร่มาเจอไกล
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้แหละครับ